สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพ้อกับคุณตายคือเก่านะครับในส่องแซบนัวหัวม่วนครับ ครับพี่น้องช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงครับข้างนอกลมแห้งครับลมหนาวครับ ครับมื้อนี้ครับก็มีเมนูครับเมนูแก่ แก่น้ำครับพี่น้อง ย่างซี่โครงหมูครับผิงไฟไปน้ำครับฮ้อนๆครับพี่น้องครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับมาพี่น้องครับกินนำกันครับพี่น้องข้าวแลงครับมื้อนี้ ข้าวเหนียวอุ่นใหม่ๆครับพี่น้อง ข้าวใหม่หอมๆพี่น้องมื้อนี้ ตำถั่วเผ็ดๆครับ หมางซี่โครงหมูครับ ย่างฮ้อนครับพี่น้อง อืมหอมครับ เบอร์มักครับพี่น้อง โอ้ยเกลือเลยครับ แจกผู้เก่าครับ ข้าวไหม้เหนียวๆหนึ่งว่าสิติดมือบ่ติดนะครับพี่น้องพอดีจับกับซี่โครงหมูครับ เป็นมันๆติดมือครับพอดีเขาบ่ติดมือสบายครับ ต้นหอมครับผักปลูกเองพี่น้องผักสวนครัวส่วนนี้ร้ายครับ คุยกับคักจักบาท อากาศหนาวๆเรากินเผ็ดๆร้อนๆเนื้อสัตว์ด้วยกันครับพี่น้อง หัวหอมใหญ่ครับหอมม่วงพี่น้อง เก่าครับพี่น้องปากเหลือบม่วงๆนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวครับลมแห้งพี่น้อง หาเมนูไหนนั่งฟิงไฟน้ำครับ หอมหัวใหญ่คุยจักบาทด้วยครับ หนังซีโครงเหมือนกันครับพี่น้อง อืม อยากมันมันเยิ้มๆครับ เต็มปากเต็มคำ หน้าหนาวครับฤดูการปลูกผักครับ ผักราคาถูกครับช่วงนี้ ปลูกกินเองก็ได้ครับพี่น้อง ตอมหน้าบาทครับพี่น้อง อืมจำหนำนัวครับ เผ็ดครับพี่น้อง แก่หนาวครับเผ็ดเผ็ดครับอากาศหนาวเนี่ย อืม อืม เต็มปากเต็มคำครับ เดี๋ยวจัดหอมหัวใหญ่เบิร์ดกันครับพี่น้องนี่เป็นกาบเลยครับ ส่วนนี้แซ่บเลย ใส่แทนบวงเลยครับสดน้ำเลย อู้คักขนาด นี่ นะพี่น้องครับพี่ตายครับแซ่บๆครับ ครับพี่น้องเนี่ย อุ่นถึงนาทีเลยครับครับขอขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่ ติดตามเบิ่งจนจบคลิปครับ โอกาสหน้ากลับมาติดตามเบิ่งครับสิมีหยังฝากพี่ตอนน้องครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ